ปริศนาขุนเขา วัดภูกระแต ป้าม่วงมาชุดเด่น หาล็อตไว้เลย สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนาวัดภูกระแตนะฮะปริศนาบนภูเขามาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอบอกนะครับวัตถุมงคลที่วัดภูกระแตนะฮะท่านใดที่ต้องการนะครับไปบูชานะฮะก็ต้องไปที่วัดภูกระแตนะครับเดินทางกันไปที่นั่นนะครับเพราะว่าทางพระอาจารย์นะครับมีภารกิจนะครับในการจะสร้างพญานาคนะครับซึ่งตอนนี้ยังขาดทุนทรัพย์นะครับก็เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของแต่ละบุคคลเลยนะครับก็ ไปชมกันที่นั่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหรียญหรือพระพุทธรูปนะครับหรือประหลอดนะครับ ก็ตามภาพที่ผมนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของปริศนานะครับของวัดภูกระแตนะฮะก็ ให้มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่าปริศนาวัดภูกระแตนะครับเป็นปริศนาที่ น่าจับตาอีกหนึ่งปริศนานะครับก็เป็นอันดับต้นๆนะครับที่รองมาจากนะครับปริศนาพระอาจารย์ชัยชนะนะครับแล้วก็ปริศนาวัดศรีอุทุมพรนะครับ ที่เป็นข่าวนะครับก็ ผมนำมานะครับเรียงลำดับมาเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับมาให้ชมเพื่อ เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ เหลืออีกแค่นะครับหกวันนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็จะออกให้ทุกท่านนะครับใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยนะครับก็ไม่แน่นอนนะครับท่านอาจจะเป็น เศรษฐีคนใหม่ก็ได้นะครับ สำหรับปริศนานะครับก็ถือว่าเป็น ปริศนาตัวอักษรและนะครับคล้ายๆตัวเลขเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม ก็ข้างหน้านะครับที่ผมมองเห็นนะครับเหมือนกับหกนะครับแล้วก็มีสอเสือนะฮะ แต่หกกับเก้านะฮะก็จะเป็นตัวเดียวกันนะฮะ มองมาที่ด้านล่างกันบ้างนะครับก็จะเห็นเหมือนกับหกแล้วก็สองแล้ว ก็เก้านะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะไปตรงหลาย หลายสำนักกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมก็ถือว่า ตัวเลขก็น่าติดตามนะครับน่าสนใจกันอยู่นะฮะท่านผู้ชม ผมจึงสรุปออกมานะครับเป็นดังนี้ก็คือหกสองนะครับ หกสองเก้านะครับแล้วก็สองหกนะครับเก้าสองหกแล้วก็ศูนย์หนึ่งแล้วก็ หนึ่งศูนย์นะครับ ต่อมานะครับผมก็นำ เป็นนะครับแนวทางของป้าม่วงนะครับมาฝากทุกท่าน ป้าม่วงนะครับในงวดที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าตัวเลขไปวิ่งเข้ากันเลยทีเดียวนะฮะ ผมก็ไม่พลาดนะครับที่จะหยิบข้อมูลนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ของป้าม่วงนะครับ ก็เขียนว่านะครับเลขป้าม่วงของจริงนะครับได้จากคนรู้จักป้าม่วงเลยนะครับชุดสามตัวก็มี เก้าห้าสองนะครับเก้าห้าหนึ่งนะครับในชุดสองตัวนะครับก็มีเจ็ดเก้านะครับก็ลงวันที่สิบเจ็ดนะครับกพหกห้านะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดลูกกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปครับว่าทั้งหมดขอขอบคุณทุกท่านมากๆ